คือดูเป็นไหม
ใครมาเห็นก็บอกอุ้ยเขียงสวยจังเลย
มันสับดีครับนิ่งดี เนื้อแน่น
มันความแตกต่างตรงนี้มันไม่สึกด้วยไงพอใช้เป็นปียังไงตรงนี้หน้าเขียงมันก็ไม่สึก
อืม ค่ะ
แล้วรอยฟันมีดมันก็
อืม
มีบ้าง
เนาะมีแต่น้อยมาก ทางร้านเนี่ยข้าวมันไก่ในตอนเนี่ยใช้เขียงกับตัวนี้มาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะปีกว่าถึงสองปี ข้อดีของมันคือหน้าเขียงเนี่ยมันจะไม่สึกพอใช้ไประยะนานๆน่ะถ้ามันเป็นเขียงไม้เนี่ยทั่วๆไปอ่ะถ้าเราขูดมันของเศษมันไก่ออกไปเนี่ยพอใช้ใช้ไปมันจะเป็นแอ่ง แอ่งน้ำ แต่ถ้าเนี่ยเฉพาะเขียงตัวเนี้ย ยิ่งใช้ การสึกหรอน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แล้วเวลาขูดแล้วที่สำคัญคือโอกาสจะเป็นเชื้อราน้อยมากเลยค่ะ